สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ บ้านสวนสองไร่ ปลูกผลไม้ไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ มีมะม่วง มีส้มโอ มีลำไย มีน้อยหน่า มีฝรั่ง มีหลายอย่างนะคะ
ต้นใหญ่นี่ละมุดสีดาหนู
ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ
จดไม่ไหวหรอก
สองร้อย เมตรค่ะ
เยอะมากนี่ละมุดสีดา
เยอะมากเลย
ละมุดสีดา เชอรี่หนูเห็นเชอรี่ป่ะ
อ๋อ เนี่ยในต้นเชอรี่
อ่านี่นี่กำลังออกช่อเต็มเลยม่วงแก้วตอนนี้คุณยายปลูกมะม่วงแอมมะม่วงสามฤดูมันกลายเป็นมะม่วงแก้ว
จ้ะ จ้ะ
นี่นี่สามฤดูออกลูกแล้วเป็นสามฤดูจริงๆจำปี อกร่องอยู่ตรงนู้นมันขุนศรีอีก มะนาวอีกเพียบหนู
<laughs>
มะนองมะนาวมีหมด
จ้ะ
มะนาวเยอะแยะ นี่เนี่ยหนูในรองเห็นไหมเนี่ยหนูจะถ่ายหรือเปล่าน่ะรองมะนาวเนี่ย
จ้ะ อ๋อ นั่นรองมะนาวจ้ะ
เข้าไปเห็นไหม มะนาวมะนาว ไม่เคยซื้อมะนาวเลยลูก
<laughs> โอ้โฮ
ส่งกรุงเทพส่งเชอรี่มั่งอะไรมั่งบางทีเอาไปให้เขามั่ง
น่ะ อืม
เยอะ
น่าอยู่นะ ร่มรื่นดีจังเลย
ใช่ไหม
อืม บรรยากาศน่าอยู่
อืม ใช่ บ้านสามหลังกี่ห้องนอนคะ
เออ อันนี้อันอันอันนี้ มันมันก็หนึ่งห้องนอนอะแต่มีห้อง
จ้ะ
สำหรับตั้งพระ มีห้องน้ำแล้วตรงนี้ก็ต่อเป็นระเบียงออกมา
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
สมัยป่าที่ต่อเนี่ยเพราะงูมันขึ้นในห้องคุณยายเข้าไปบนเตียงนอน
อ๋อ อ๋อ
คุณยายก็เลยทำต่อมาอีก
จ้ะ
แล้วก็กระทัดรัดน่ารัก มาแล้ว กัลยาณมิตรคุณยายเป็นนายช่างใหญ่
อ๋อ
คุณยายให้ต่อไม้
นี่นะคะ บ้านสวนสองไร่ บ้านสามหลัง มีโรงจอดรถ มีผลไม้มากมายเลยนะคะ
มานี่ก่อน
นี่นะคะ โรงจอดรถ บ้านสามหลัง
คุณยายก็รู้จักเขาไปทั่วแหละ
จ้ะ
อันนี้ต้นลำดวนนี่นี่เอาพรามขายเมีย
อะไรนะจ๊ะ
มะม่วงพรามขายเมีย
อ๋อ
อันนี้ต้นลำดวน
ลำดวน
มี ดีปรี อะไรอ่ะ หนูจดไปไหวไม่ไหวมั้งคุณยายจำได้หมดอ่ะ
<chuckles> จ้ะ มีศาลา สระน้ำ
เยอะมาก บอกไอ้คนที่เขาจะซื้อมาดูได้เลย
จ้ะ
นี่หนูถอนไข่ปลาที่กำลังวิ่ง
<chuckles>
ยิกๆอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เรามีปลาเป็นหมื่นในบ่อไม่อดปีโปรตีน ปลาไม่ไม่ต้องซื้อข้าวสารเลยหนูอันนี้สะอาด
โอ้ ปลาทับทิม อืม
คนชอบ
มีสระหนึ่งลูก
อันนี้ก็หนูของหนูไม่ต้องสอง เข้าตู้เย็นก่อนเดี๋ยวเสีย
ศาลานั่งเล่น สระน้ำ นี่นะคะ เนื้อที่สองไร่บ้านสวนผลไม้เต็มเลย ราคา ห้าล้านบาท นี่นะคะ มองฝั่งนี้จะเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณเอกนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่ นะคะ นะคะ ศาลาริมน้ำ อืม
ได้ที่ปลูกไม่ขึ้นเนื้อดอกเต็มเลย